สวัสดีสบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วนะจ้า มาพบกับมื้อนี้แบบบรรยากาศโอ้ย มืดมืดครึมๆเลยพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เรามาอยู่ในป่าได้นี่ได้ ในริมคลองริมบึงได้บัดนี้ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งของ ของแปลกสำหรับแม่น้องไอติมอีกเลยแหละบัดนี้ อ้าวจากฮู้บ่ว่าเป็นอีหยัง ไปตามเบิ่งกันเลย เพื่อบ่มีการเสียเวลาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะไปตามกันเลยเพื่อนๆไป เพื่อนๆอันนี้ก็คือป่าคือป่าอยู่ข้างหลังจะเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง มีแต่เครือทวารเขาเรียกว่า ป่าอยู่ที่ไหนก็รกอยู่ที่นั่นเนาะ แต่เมื่อนี้แม่น้องไอติมมาเห็นอันนี้พี่น้อง นี่ เขาเรียกว่ามัน น่าจะเป็นมันเท้าเสือหรือมันมือเสือนี่แหละพี่น้อง มื่อนี้แม่น้องไอติมจะพามาขุดนี่ นี่เห็นพอลางๆนี่ทุกคน แต่เป็นหัวน้อยหรือหัวใหญ่ เอามาขุดกันเลยพี่น้อง เพิ่งจะเห็นว่าเขาเอาไปทำอีหยังกินได้แน่นี่ งอกอะไรแห้งได้พี่น้อง งอกน้อยๆหลายแห้ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะพี่น้อง ว่าจะขุดได้ หัวใหญ่หรือหัวน้อย มาเบิ่งกันเลย มาเพื่อนๆมามาเบิ่งกันนี่ มาเบิ่งน้ำกัน มาเบิ่งน้ำกัน อันนี้ก็คือเรา ก็อยู่ในอยู่ในแคม อยู่ในตะพังนี่นะ แม่น้องไอติมกับเพิ่งเห็นไง ว่าเอียงมันคือคล้ายๆกับมันวะ มันเขากินได้บ่จัก มาขุดเบิ่งเพื่อน โอ้ย เมื่อยขนาดทำนี่กันนะ เสียมก็บอกเข่า มันก็บอกนั่นได้พี่น้อง เบิ่งอันนี้คือสิแกะอะไรนี่ นางเหมียวมายังนางเหมียว อันนี้คือสิถ่ายหัวใหม่บ่ อ๋อ อันนี้คือคือว่าหัว หัวเพิ่นเฒ่าแล้ว หัวเฒ่าอัน ออกมาออกมาออกมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ย พยายาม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  เรื่อยเรื่อย คนทุกคน โอ้ย ง่ายคือกันได้นี่ แล้วตัวนี้หู ยังมีของใครยังมีอีกอะดูหุ่นไปจัก ทับตรงนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ทับเลย ทับเลย เนี่ย พี่น้อง หัวบักใหญ่เลย เขาเอิ้นว่ามันมือเสือพี่น้องเอ้ย อันนี้ พี่น้องแม่น้องติมฮักเห็น นี่ อันนี้สำหรับเขา ตัวแก่เขาอันตัวอ่อนนี่ ไปเห็ดของหวานก็ได้ สีเขาจะคล้ายๆกับเผือกเลยเนาะ เอ้ย บัดนี้มีบ่ได้ มันน่าจะมีมี มันน่าจะมีหมูมันอยู่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งดู งอกขึ้นมาลายแห้งนี่ เอาไปปลูกก็ได้ได้ทุกคน ผู้ใดมีทีนี่ปลูก เอาไว้ขายนี่ เนี่ยขายได้คือเผือกเพราะว่าเขาจะเอาไปเอ็นเห็ดของหวานนี่ เอาไปเห็ดพวกขนมก็ได้ ไปเข้าไปเบิ่งกันเลยมันจะมีอีกบ่ ไปตามเบิ่งเลย นี่เพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นงอกเขาอันนี้ค่ะ นี่เด้เขากำลังอันนั้นขึ้นมานี่เด้ เดี๋ยวพี่น้องเอาติมจะให้เบิ่ง เอ้ย เออนี่นะ นี่ทุกคนนี่ นี่อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้เขาเอาไปปลูกนี่ ก็สิเป็นทำพันธุ์ได้เลยนี่ เข้าท่าเข้าท่านี่ พี่น้องนี่ งอกขึ้นขึ้นมานี่ เอาไปปลูกแล้วน่าสิใหญ่นะ หลายอยู่พี่น้องที่เห็นนี่ แต่วันนี้นี่นะเอาไว้น่าสิบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมานี่ แถวนี้น้ำท่วมเบิดตายพอดีแหละทุกคน เอาอีนางเหมียวทำอะไรอะลูก ฮะ ลงมาหาของป่า นี่ทุกคน อันนี้คือสิเป็นลักษณะต้นเขา ต้นเขาก็สิคล้ายๆคล้ายๆกับมัน ทั่วไปแหละเพื่อนๆนี่ เขาจะเป็นสีชมพู นี่หัวเขานี่ อันนี้กันเขาเอาไปปักไว้ในดินนะกะ เพื่อก็ขึ้นแหละถึงยาวเลยนี่ โอ้ยอยู่ในคลองตรงข้างบ้านแม่น้องไอติมที่ลายแห้งเลยทุกคน นี่เฮาเฮาจะเอาไปปลูกนี่เฮาบ่จำเป็นต้องนี่เฮาเอาออกเลยเดี๋ยวสินะ เอาออกเลยนี่เฮาเอาไปปักใหม่มันก็จะขึ้นใหม่ นี่ ค่ะผู้ใดอยากได้ก็ สั่งกับแม่น้องไอติมได้เด้อจะส่งไปให้นี่ เพื่อจะปลูกนะทุกคน เอฟ ซี แปลกๆดี นี่สำหรับที่เป็นเป็นหัวใหญ่ได้นี่ค่ะ อันนี้หัวแบบ นี่หัวของเขา ลักษณะหัวเขาจะมาเป็นแบบนี้นะทุกคน โอ้ยพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ <laughs> อันบ่อยู่ <laughs> นั่นเป็นน้ำต้นเป็นน้ำค่ะได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันอันบ่อยู่เลย <laughs> ยังคำตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่ผู้เดียว นี่ นี่ทุกคน นี่ ที่จริงน่ะค่ะเขามีดินล้วนหรือดินซุยนะทุกคนเขาจะขึ้นหัวแบบใหญ่ทำเฮ้ย แบบใหญ่เลยแหละซ้ำเข่งเลยแหละพวกนี้แบบทำนี้เลยเดี๋ยวนี้ซ้ำนี้เนี่ยมันจึงยาวมาขนาดนี้เลยอันนี้ถือว่าน้อยได้พี่น้องนี่ พอมันหกแห้งมันซึ่งซิมีลายอยู่เพราะมันอยู่ในในตะพังคลองนะริมคลองนะ นี่ โอ้ยเอาไปทำ ของหวานได้เลยนี่นี่ อืม พี่น้องไอติมก็ให้เบิ่งเพราะทำนี่เด้อทุกคนเด้อแต่ว่าหัวน้อยๆว่าสินะลายแห้งนี่ ถ้าเฮาสิเอาไปเห็ดอันของหวานนี่ก็ได้เลย นี่เขาเอาไปนี่เขาเอาไปเสียบดินเลยนะทุกคนแต่ว่า แบบนี้มันสิกินไม่ค่อยได้นี่ แก่
ว้าวไว้แล้วมันจะต้องถือไป
โอ้ยตัวใหญ่แห้ง บ่าวซิงน้องหมื่นได้ปลาคอใหญ่มาพี่น้อง ไปแวะเอาปลาคอใหญ่ก่อนปะ ไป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 แวะเอาปลาคอใหญ่ก่อน นี่เพื่อนๆ อันนี้คือมันมือเสือพี่ซิมน้องแม่น้องไอติมขุดออกมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราจะเอาไปทำแกงบวชแกงบวชก็คือของหวานนั่นเองแต่ทางนี้เขาจะเรียกแกงบวชนะเหมือนกล้วยบวชชี บวชพักทองอย่างเงี้ยอันนี้แล้วก็จะบวชมันมือเสือ ตอนตอนนี้แม่น้องไอติมก็หาลงมาแล้ว อันนี้จะทำของหวานเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นให้ทุกคนดูแล้วทุกคนก็ตามคลิปยาวมานะ อ่ะตอนนี้แม่น้องไอติมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ นี่สำหรับเนี่ย สวยนะพี่น้องดูแล้วเหมือนเผือกเนาะ แต่ไม่ใช่นี่นะเออใช่นี่หว่าเออมือเสือเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ